สงคราม ผลักดันให้ทหารออกมาตายเยอะเลย ทุกคนต้องเข้าใจ คนที่อยู่เฝ้าดินแดนกับคนที่รุกเข้ามา อันไหนจะตายเยอะกว่ากัน น่าเป็นหลายพันคนเลยอะข่าวออกมาแค่120คน แล้วก็ส่วนมากจะเอาทหารสุรินทร์นั่นแหละพามาตายเลย ยอมรับด้วย ไม่ยอมรับ บอกว่าคนอื่นเขาตายเยอะ คิดดูดีๆ หลอกลวงประชาชนตัวเองได้ แต่บางคนเขาก็หลอกไม่ได้ แต่บางคนก็หลอกได้นั่นแหละ แต่คนที่มีญาติพี่น้องที่ต้องมารบถึงจะรู้ บอกว่าเขาเริ่มก่อน ที่นี่พร้อมจะสงบทุกครั้งวัน
โอ้โห นะท่านผู้ชม สาวเขมร อินฟลูเขมรคนนี้ โดนฮุนเซนหลอกใช้นะครับ โดนเขาเรียกว่าปิดตาไม่รู้เรื่องนะ บอกว่าทหารเขมรเนี่ย ตุยน้อยนะครับ ตุยน้อยกว่าทหารไทยนะครับ นี่คือแนวคิดของเขานะ ซึ่งบ่าวยอดพูดได้เลยว่า โอ้โห นะครับ เป็นแนวคิดที่ห่วยแตกมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เขาออกมาพูดคือเป็นการปิดหูปิดตานะครับ คือดูแต่ตัวเอง ดูแต่แนวคิดตัวเอง แล้วก็ดูข่าวจากสมเด็จเดโชฮุนเซนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีส่วนที่จะเป็นความจริงเลยที่มีการแถลงข่าวออกมานะครับ ซึ่งประเทศไทยอาวุธยุทโธปกรณ์ครับ ไม่ใช่ว่าเขาจะเดินเดินเดินมาดุ้มๆนะครับ มี F-16 กิฟเฟน รู้จักไหมนะครับ เขาทิ้งลงมาข้างบนนั่นนะ ทิ้งไข่มาหลายฟองเบิ่มเบิ่มนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ข้างล่างนะครับ คนที่อยู่พื้นดินนะครับนะ เขาก็คอยสำรวจนะครับ ก็มีนะครับ อาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำหน้าล้ำสมัยไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นทางอากาศนะครับ ก็กวาดเรียบนะครับนะ ถือว่าถล่มยับนะครับ แล้วก็ภาคพื้นดินนะครับนะ กองทัพบกก็ถือว่ากวาดล้างอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ซึ่งไม่ใช่ว่าเดินไปเฉยๆนะครับ รู้จักไหมกิฟเฟน F-16 นะครับนะ ซึ่ง BM-21 เนี่ย ขึ้นไปมันไม่รู้นะครับว่าตำแหน่งไหนบ้าง ส่วนไหนบ้าง แต่คนไทยนะครับ เขาบินขึ้นไปแล้ว มีเรดาร์ตรวจนะครับ จับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ เขาจะทิ้งตรงไหน คือเขารู้ทุกตำแหน่งทุกมุมนะครับ แต่เขมรไม่รู้เลยนะครับ ยิงไปมั่วซั่ว เพราะฉะนั้นในการ เขาเรียกว่าในการสูญเสียต่างๆ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจน ซึ่ง แนวคิดแบบนี้ก็คือแนวคิดที่ ฟังนะครับ จากปากผู้นำโดยไม่ดูข่าวเพื่อนบ้านโดยไม่ดูข่าวประเทศไทย ดูแต่ข่าวตัวเองว่าตัวเองนี่เก่งว่าตัวเองนี่ใช่แล้วนะแต่ที่จริงแล้วอ่ะเรื่องการสูญเสียหรือเรื่องการตุยเนี่ยนะ ทหารไทยเนี่ยเขามี การตรวจสอบนะแล้วก็มีชัดเจนนะครับ ซึ่งแน่นอน ในการที่คุณบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ปิดข่าวนะเรื่องการ ทหารเนี่ยครับนะสูญเสียเนี่ยเขาไม่ได้ปิดข่าวเขาออกข่าวนะครับแต่คนเขมรนั่นแหละครับที่ไม่มีการเปิดข่าวนะมีแต่ปิดข่าวเพราะฉะนั้น ประเทศไทยนะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องปิดนะครับ นะว่าทหารเท่าไรนะครับนะ ไปเท่าไหร่กลับมาเท่าไหร่แล้วก็ บาดเจ็บเท่าไหร่สูญเสียเท่าไหร่เขาก็รายงานอย่างชัดเจนแบบตรงไปตรงมานะครับไม่มีการที่จะ มา จัดฉากนะครับไม่มีเหมือนเขมรนะครับนะพอสู้ไทยไม่ได้แล้วก็ร้องไห้นะครับหาต่างประเทศวันนี้นะครับ สาวเขมรคนนี้ก็ยังไม่ตาสว่างนะครับเพราะว่าหรือว่าอาจจะเป็นเมียน้อยฮุนเซนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ชัดเจนว่า ข้างไข่ฮุนเซนโดยแท้จริงท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าการที่ออกมาพูดนะครับในลักษณะนี้นะคือหลับตาข้างเดียวนะครับ เขาบอกว่าทหารไทยนะครับ ตุยเยอะกว่าทหารเขมรนะ เอาอะไรมาพูดครับ นะ เอาอะไรมาพูดนะครับนะอยากให้ดูนะครับนะ เขมรเนี่ยเป็น ประเทศที่บอกกันเลยว่า อันตรายสุดๆนะครับเป็นประเทศที่คนทั่วโลกเขาก็ไม่ให้การต้อนรับแล้วนะครับไม่ให้การเกรงอกเกรงใจแล้วเพราะฉะนั้น อย่ามามโนนะครับว่าตัวเองเนี่ย เป็นคนดีนะครับตัวเองเป็นคนประเสริฐเพราะทุกคนทั่วโลกเขาก็รู้จัก ในนามเขมรคืออะไร ประเทศที่มีสแกมเมอร์มากที่สุดนะครับเป็นประเทศที่หลอกลวงคนได้มากที่สุดเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นจุดที่ บ่งบอกนะครับอย่างชัดเจนว่าเขมรไม่สามารถที่จะ มาเทียบเท่าประเทศไทยได้เลยไม่สามารถที่จะมาต่อกรได้เลยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ก็คือเกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะครับนะเกิดขึ้นอย่างชัดเจนคือได้เห็น ทุกๆเรื่องทุกๆเรื่องราวนะครับ ชัดเจนครับนะทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับบอยอดได้ซึ่งบอยอดได้ดูแล้วก็คือโอ้โหไม่มีสิ่งไหนที่จะ มาตอบโต้หรือว่าจะมาสู้ไทยได้เลย แต่คือเขมรมั่นใจนะครับว่าทหารไทยตุยเยอะกว่า โอ้โห นี่คือแนวคิดของสาวเขมรคนนี้นะท่านผู้ชมนะ สำหรับคลิปนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บ อย่าได้ อย่าไข้ อย่าจนนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ สวัสดีครับ